สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับคลิปนี้ครับผม วันนี้ช่างแหล่ปทุมจะพามาดู Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ ครับผม รถที่ ยอดนิยม และประหยัดน้ำมัน ดีเยี่ยม จากตระกูล Yamaha ครับ แต่ปัญหาที่พบบ่อยก็คือ ไฟเกียร์ว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ขึ้นนะครับผม เวลาเราเปิดสวิตช์ ขึ้นแต่รูปเครื่องครับ แต่สีเขียวตัว N ไม่ขึ้นครับ เรามาหาสาเหตุพร้อมๆกันครับผม ว่าเขาเกิดจากอะไรครับ ให้เรามาดูที่ ไอ้ปุ่มเกียร์ว่างด้านล่างนะครับผม อยู่ใต้สเตอร์หน้า จะเป็นแผง แผงปุ่มไฟเกียร์นะครับผม สาเหตุของไฟเกียร์ไม่ขึ้น ไอ้เจ้าหมุด ตัวเล็กๆข้างในนะครับผม ตัวนี้ครับผม เป็นคล้ายๆลูกปืนครับ เขา ไม่วิ่งออกมา สัมผัสกับ ตัว แป้นทองเหลืองตัวนี้นะครับผม และ มันไม่ลงกาว ก็เลย ไม่ส่งสัญญาณมา หาไฟเกียร์ครับผม วิธีแก้ง่ายๆก็คือครับ หาวิธีเอา ไอ้สลักตัวนี้ออกมาครับ จะเป็นสลักกับสปริงคล้ายๆไอ้ตัวนี้นะครับผม อ่ามัน จะมาแตะกับไอ้ปุ่มพวกนี้นะครับผม ตอนนี้ มันจมลงไปครับเพราะว่า โดนคราบน้ำมันคราบเขม่าครับผม อ่า ให้เราใช้ ด้ามไอ้ ตัวทีนะครับค่อยเคาะๆนะครับผม เขาก็จะวิ่งออกมาเองครับ จะเป็นปุ่มเล็กๆนะครับผม แต่มันอยู่ด้านในมากครับ อ่า เคาะเคาะใช้เวลานานหน่อยนะครับผม
น้ำมันก็เหม็นเลยช่าง
ก็ให้เราเคาะเคาะประมาณสิบยี่สิบครั้งนะครับผม เดี๋ยวไอ้ ลูกปืนด้านในเขาจะ ไอ้ วิ่งออกมาเองนะครับผม อ่าผมคงไม่ได้เคาะให้ดูหรอกครับเพราะว่ามันจะนานไปหน่อย ก็สรุปแล้วก็ เป็นที่ แป้นไฟเกียร์นะครับผม ไม่เกี่ยวกับหลอดไฟครับ ถ้าท่านใดมีปัญหาระบบ ไฟหน้าปัดไฟเกียร์ไม่ขึ้นก็ ให้ทำแบบนี้นะครับผม ถอดแป้นออกมาแล้วก็ เคาะไอ้ ตัวลูกปืนออกมานะครับผม เดี๋ยวเขาก็จะหลุดออกมาเอง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมและติดตาม